สวัสดีครับ มื้อนี้ครับ วันที่ 24 พฤษภาคม พ.ศ. 2568 ครับ ช่องเกษตรชาวบ้านจากประสบการณ์จริงครับ เป็นประสบการณ์จริงๆ ครับ ในการเฮ็ดการเกษตรครับ มื้อนี้ครับ เปลี่ยนบรรยากาศใหม่ๆ เปลี่ยนนะ จากการเฮ็ดพืชล้มลุกครับ มาเบิ่งการเฮ็ดสวนยางของผมครับ เป็นการใช้เอทิลีนครับ ร่วมในการให้เจาะในการให้น้ำยางเนาะครับเนาะ ถ้วยนี้ก็ลิตรครึ่งครับ ครึ่งถ้วย เกือบถึงครึ่งถ้วย ลิตรครึ่งนะครับเนาะ เข็มหนึ่ง เข็มหนึ่งครับ เจาะเข็มหนึ่ง เป็นประสบการณ์จริงครับ ในการเฮ็ดการเกษตร ในการหารายได้จากการทำการเกษตรนะครับเนาะ แต่ก่อนก็ช่วงนี้ก็งดจากการเก็บมะเขือเปราะ มะเขือเทศ มาเป็นการเจาะยางครับ ซึ่งการเจาะยางก็เริ่มเฮ็ดปีนี้ครับ ปีแรก บางท่านเพิ่นผ่านมาเห็นก็ว่าตายเบิดสวน เพิ่นว่า ก็จักสิเฮ็ดแนวใดพี่น้องเอ้ย ผู้ปราชญ์ ผู้เพิ่นเรียนรู้ ผู้เพิ่นเฮ็ดมาก่อน เฮ็ดถูกวิธี เพิ่นก็เฮ็ดไปแล้ว 10 กว่าปี 16 17 ปี ก็บ่ได้ตายพี่น้อง ได้ผลผลิตหลายอีกต่างหาก เพิ่นว่าคันเฮ็ดให้ถูกวิธี ปุ๋ยธาตุอาหารหลัก ธาตุอาหารรอง อาหารเสริมครับ พวกจุลินทรีย์ต่างๆ ปุ๋ยคอกครับ เพิ่มเติมให้ตลอด เพิ่นว่าบ่มีปัญหาครับ สำหรับประสบการณ์ของผู้ที่เพิ่นเฮ็ดก่อนเนาะครับเนาะ กับใบยางของผมกับใบเขียวเข้มครับ ถอดยอดปกติพี่น้องเอ้ย น้ำยางได้หลายบ่ครับพี่น้อง ก็ได้หลายครับ ถ้วยนี้ถ้วยลิตรหนึ่งครับ ลิตรหนึ่งก็เกือบครึ่งถ้วยนะครับเนาะ ครับ ตัวนี้ก็เกินครึ่งขึ้นมาครับพี่น้อง มีดเดียวเข็มเดียว ง่ายๆ เจาะรอบเดียวครับ ยังบ่หยุดไหลพี่น้องเอ้ย เจาะค่ำไปจักหน่อยเมื่อวานนี้ครับ ด้วยภารกิจที่หลายครับ เข้าสวนมะเขือเปราะ เพื่อสิได้มาเจาะก็เฮ็ดให้เวลามันผ่านมาค่ำ ทุ่ม 2 ทุ่มอยากเจาะแล้วครับ เฮ็ดให้ยังบ่หยุดไหลเนาะครับเนาะ ก็คอยติดตามเบิ่งเด้อครับเด้อว่าสวนยางผมนี่ครับ เจาะไปแล้วสิเป็นจั่งใดครับพี่น้อง เจาะไปแล้วสิเป็นจั่งใดครับ เฮ็ดหลายๆ อย่าง อย่างที่ผมได้เว้าได้ว่าเนาะครับเนาะ ในหลายคลิป อาชีพเกษตรของผม ว่าหลังจากการเจาะแล้วสิเป็นจั่งใดนะครับเนาะ ลำต้นกะยางกะสมบูรณ์ครับ ปุ๋ยก็ใส่ให้มันเลยครับพี่น้อง ใส่แบบหว่าน โดยการที่หว่านตอนฝนตกดินปรอยๆ นะครับเนาะ บ่ได้แม่นว่าอยากหว่านตอนใดแล้วหว่านได้พี่น้องเอ้ย จะว่าดินมีความชื้น ใบไม้มีความชื้น เฮาก็หว่านให้มันครับ ครับ ช่องเกษตรชาวบ้านจากประสบการณ์จริงครับ เป็นประสบการณ์จริงๆ ครับ ทุกสิ่งทุกอย่าง ถ้าเฮาบ่ศึกษาหาความรู้ ว่าเฮาบ่เฮ็ดจากประสบการณ์จริง เฮาก็บ่สามารถที่สิมีประสบการณ์ มีรายได้ได้เนาะครับเนาะ แต่อันนี้คือปราชญ์ผู้เรียนรู้ ผู้เพิ่นที่เฮ็ดมาก่อนครับ ที่ศึกษาค้นคว้ามาก่อนครับ มันเคยเฮ็ดมาแล้วครับ ถ้าบำรุงต้นดีๆ เพิ่นว่าเฮ็ดให้เฮามีรายได้เพิ่มเติม ต้นยางต้นหนึ่งก็เฉลี่ยแล้วครับ ช่วงนี้ราคาก็แพงครับ ก็บ่น้อยครับ เรื่องราคา 30 กว่าบาทในช่วงนี้ครับ ก็เป็นโอกาสของเฮาครับ ดีกว่า 12 บาท 13 บาทแต่ก่อนอยู่ครับพี่น้อง ครับ ต้นนี้ถ้วยลิตร ถ้วยนี้ครับ ถ้วยลิตรครึ่งครับ เอ้ย 2 ลิตรครับ บ่แม่นลิตรครึ่งครับ ถ้วย 2 ลิตรครับ กัดได้แค่ 1 ส่วน 4 ก็บ่เป็นหยังครับพี่น้อง ต้นออกน้อยออกหลายครับพี่น้อง ต้นนี้ครับพี่น้อง อันนี้บ่ครึ่งถ้วยครับ ถ้วยลิตรหนึ่ง บ่ครึ่งถ้วย ต้นนี้ก็ใหญ่อยู่ครับพี่น้อง วัดรอบเกือบ 60 เซนครับ ยังบ่ได้เฮ็ดครับ ยังบ่ได้เจาะหลายครับ ประมาณ 400 ต้นที่ยังบ่ได้เจาะครับ อยู่ในสวนนี้ครับ เจาะมาแล้วก็ 800 ต้นนะครับเนาะ ถ้าเฮาเฮ็ดแบบนี้นะครับ อย่าลืมครับ ธาตุอาหารหลัก อาหารรอง อาหารเสริมครับ จุลินทรีย์ครับ อย่างต่างๆ แร่ธาตุต่างๆ ต้องเติม เพิ่มเติมให้มันครับ และหรือว่าที่ขาดบ่ได้คือน้ำครับ น้ำมีความสำคัญอย่างยิ่งครับ ถ้าฝนบ่ตก ฝนบ่มาเลยครับ อย่าไปเฮ็ดครับพี่น้อง อย่าไปเจาะ
เจาะแล้วต้องเว้น 2 มื้อครับ
อย่างน้อยๆ นะครับเนาะ ต้องเฮ็ดให้ตามกำหนดได้พี่น้องเอ้ย บ่แม่นมื้อเว้นมื้อแฮ่งออกแฮ่งเอาตายอย่างเดียวครับพี่น้องครับ 10 กว่าปีก่อนแถวบ้านก็มีการเจาะหลายอยู่ครับ ก็เฮ็ดแล้วบ่มีระบบ บ่มีการจดบันทึกครับพี่น้อง เฮ็ดไปแล้วก็ ต้นยางตายเบิดครับพี่น้อง ทรุดโทรมตายครับ เพราะว่าเพิ่นสิโค่น แต่ก่อนใช้ระบบเจาะนี่คือการโค่นเนาะครับเนาะ แต่ปัจจุบันบ่แม่นครับพี่น้อง ใช้ระบบเจาะแล้วถ้าบำรุงดีๆ ครับ รักษาดีๆ ผู้ที่เฮ็ดมาก่อนมันก็ว่าบ่มีปัญหาครับ ก็เป็นการศึกษาหาความรู้ เป็นการหาประสบการณ์ใหม่ๆ นะครับเนาะ ในการเฮ็ดสวนยางของผมครับ การเจาะนี่ก็ไวพี่น้องเอ้ย เจาะแป๊บเดียวไปแล้วแหละ ฝนตกมาค่อยๆ นี่ก็บ่สามารถที่ลงถ้วยเฮาได้ครับ เพราะว่ามันบ่มีนารับน้ำเนาะครับเนาะ มันบ่มีนากรีดรับน้ำลงมาใส่ถ้วยเฮาครับ เมื่อคืนนี้ก็ฝนตกครับ แต่ธรรมดา ถ้าเป็นการกรีดก็เมื่อคืนนี้ก็ได้แล่นแล้วครับพี่น้อง แต่อันนี้นอนสบายครับ มันบ่แห้ง โดยเฉพาะคุมื้อนี้ครับ เบิ่งแอปพยากรณ์อากาศครับ ฝนตกอยู่หม่องใด สิฮอดเฮาตอนใดกะเบิ่งครับ เบิ่งมาเรื่อยๆ ครับ ซึ่งผม เรื่องฝนครับ สิรู้จักล่วงหน้าครับ เพราะว่าเฮาเบิ่งว่าตกถึงบ้านใดแล้ว จังหวัดใดแล้วครับ มันสิเข้ามาฮอดเฮาอยู่บ่ครับ ครับ ติดตามตลอด เมื่อคืนนี้เกือบได้ลุกครับพี่น้องเอ้ย สวนแปลงนี้อยู่มุกดาหารครับพี่น้อง นี่หยอดน้ำกรดไปแล้วครับ เป็นประสบการณ์ใหม่ เป็นประสบการณ์จากการทำการเกษตรครับ หลังจากหยอดน้ำกรดแล้วมื้อนี้ครับ ก็สิได้ลงไปเฮ็ดในสวนมะเขือเปราะครับ พื้นที่ 25 ไร่ครับ ขายคือเก่าครับ มะเขือเปราะพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวนี้ถุงหนึ่งก็ 150 บางมื้อก็ขึ้นไปถึง 210 บาท 220 บาทก็มีครับ เป็นอาชีพเกษตรเฮ็ดหลายๆ อย่างครับ จากช่องเกษตรชาวบ้านจากประสบการณ์จริงครับ มื้อนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับเนาะ ติดตามในคลิปต่อๆ ไปในการเฮ็ดการเกษตรประสบการณ์จริงของผมครับ สวัสดีครับ